เนื้องอกในเต้านมพบได้บ่อยในสตรีช่วงวัย 25 ปีถึง 45 ปี ผู้ป่วยมักจะมีอาการเจ็บปวดคัดตึงที่เต้านม ร่วมกับการคลำพบก้อนที่เต้านม เนื้องอกในเต้านมมีโอกาสเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นเนื้อร้ายได้ค่ะ อาการที่พบบ่อยได้แก่ เจ็บปวดคัดตึงที่เต้านม อาการจะเด่นชัดในช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนหรือขณะมีประจำเดือน พบก้อนที่เต้านม อาจเป็นข้างเดียวหรือสองข้าง ประจำเดือนผิดปกติ มีอาการเจ็บเสียดชายโครง ในมุมมองของการแพทย์จีน การมีความเครียดสะสมหรืออารมณ์แปรปรวนเป็นประจำนั้นจะทำลายความสมดุลของตับ ส่งผลให้พลังลมปราณอุดกั้นอยู่ในตับ เส้นลมปราณของตับที่พาดผ่านบริเวณชายโครงเกิดการสะดุดติดขัด เมื่ออุดกั้นเป็นเวลานาน เลือดและลมปราณก็จะไหลเวียนไม่สะดวก จึงมีการติดขัดจนเกิดภาวะเลือดคั่ง และของเหลวที่เหนียวข้นเกาะกลุ่มรวมตัวกันเป็นก้อน หรือเนื้องอกบริเวณเต้านมนั่นเองค่ะ การแพทย์จีนเน้นการรักษาเนื้องอกในเต้านมจากต้นเหตุโดยนิยมใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อสลายภาวะเลือดคั่ง สลายก้อนเนื้องอก ปรับสมดุลประจำเดือน กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด จากการวิจัยและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันยังพบว่า สารสำคัญในสมุนไพรจีนยังมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อปรับสมดุลระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ปรับสมดุลประจำเดือน ปรับสมดุลการไหลเวียนของเลือด ลดความหนืดและความข้นของเลือดเพื่อลดขนาดของก้อนเนื้องอก ลดระดับสารก่อการอักเสบและเพิ่มสารที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ จึงลดอาการปวดบวมเต้านมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้านการเจริญเติบโตของเนื้องอก ปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เห็นผลโดยรวม 96.7% จึงเป็นข่าวดีและทางออกสำหรับผู้ที่เป็นเนื้องอกในเต้านม ปรึกษาแพทย์จีนได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399